การกำเนิดของคอมพิวเตอร์เมื่อกว่าครึ่งศตวรรษที่ผ่านมา นับเป็นจุดเริ่มต้นของการก้าวสู่ยุคสังคมสารสนเทศ จากคอมพิวเตอร์ที่ถูกใช้เพื่อการคำนวณ กลายเป็นเครื่องมือในชีวิตประจำวัน เมื่อก้าวเข้าสู่ศตวรรษที่ 20 ความก้าวหน้าของการสื่อสารสมัยใหม่ ผลักดันให้การไหลบ่าของข้อมูลข่าวสาร สู่การรับรู้ของมนุษย์มีจำนวนมหาศาล มนุษย์ทั่วโลกจึงได้เรียนรู้ที่จะดำรงชีวิตในบริบทแห่งสังคมข่าวสารข้อมูล โดยมีเทคโนโลยีสารสนเทศเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต
สมัยก่อนเขาไม่พูด IT หรือเทคโนโลยีสารสนเทศกันนะครับ เขาพูดเรื่องอิเล็กทรอนิกส์เขาพูดเรื่องคอมพิวเตอร์ พูดกันแค่สองคำ งั้นสมัยก่อนคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะอยู่ในกลุ่ม ของพวกวิศวกรนะครับ แต่การเติบโตของเทคโนโลยีตอนนั้นเนี่ยพลังของคอมพิวเตอร์เนี่ยมันแรงขึ้น ราคามันถูกลงทุกวัน คือมันไม่ได้อยู่ในมือของนักวิทยาศาสตร์ หรือวิศวกรอีกแล้ว มันตกมาอยู่ในมือของวิชาชีพอื่น
ก่อนพุทธศักราช 2538 ประเทศไทยไม่มีทรัพยากรบุคคลด้านเทคโนโลยีสารสนเทศที่เพียงพอต่อการพัฒนาและการใช้ประโยชน์ไอทีในสังคมไทยอย่างทั่วถึง ดังนั้นในปีพุทธศักราช 2538 รัฐบาลจึงได้ประกาศให้เป็นปีแห่งเทคโนโลยีสารสนเทศไทย เพื่อเร่งรัดการใช้ประโยชน์ และเร่งรัดการผลิตบุคลากรทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศขึ้นภายในประเทศไทย ในปีนั้นเอง คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี หรือ SIT จึงได้ถือกำเนิดขึ้น โดยเป็นสถาบันการศึกษาแห่งแรกที่เปิดสอนหลักสูตรเทคโนโลยีสารสนเทศโดยตรง บัณฑิตของ SIT มีส่วนร่วมในการสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นในสังคมไทย คุณภาพชีวิตดีขึ้น ผลของการนำไอทีมาประยุกต์ใช้ในสังคมไทยอย่างเหมาะสม ทำให้คำว่า ไอที กลายเป็นที่รู้จัก ยอมรับ และเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคนไทย หนึ่งทศวรรษที่ผ่านมา SIT เป็นสถาบันการศึกษาแห่งแรกของประเทศ ที่ได้ผลิตมืออาชีพทางเทคโนโลยีสารสนเทศ ครบถ้วนทั้งระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอก โดยที่สถาบันวิชาชีพทางเทคโนโลยีสารสนเทศที่สำคัญที่สุดในโลก 2 สถาบัน ได้กำหนดให้หลักสูตรเทคโนโลยีสารสนเทศเป็น1ใน 5 หลักสูตรที่เป็นสากล บัณฑิตของ SIT สามารถทำงานได้จริง ทำงานอย่างมืออาชีพด้วยความรู้และทักษะที่เป็นสากล ผสมผสานกับความเข้าใจและความเป็นไทยที่แท้จริง ผู้ใดครอบครองสารสนเทศ คนนั้นคือผู้ชนะ และผู้ที่จะครอบครองสารสนเทศได้ ต้องมีความเป็นมืออาชีพ จากคำกล่าวนี้ SIT ในฐานะผู้บุกเบิกการเรียนการสอนทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ตระหนักดีว่าการจะสร้างมืออาชีพด้านไอทีขึ้นมา เราต้องพัฒนาตัวเองให้เป็นผู้นำในทุกๆด้าน เราถ่ายทอดความรู้ที่ไม่มีอยู่ในบทเรียน จากประสบการณ์การทำงานจริงของอาจารย์ร่วมกับองค์กรระดับชาติและสากลสู่นักศึกษา ทำให้บัณฑิตของเรามีความรู้ลึกซึ้งและเรียนรู้ที่จะแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าของประเทศได้เป็นอย่างดี ไอทีที่เข้มแข็งจำเป็นต้องใช้มืออาชีพที่สามารถสื่อสารด้วยภาษาสากลได้อย่างดี SIT จึงสร้างสภาพแวดล้อมให้เอื้ออำนวยต่อการศึกษาด้านไอที ที่ให้ความสำคัญกับภาษาอังกฤษควบคู่ไปกับภาษาไทย
Remove that out, to remove the disturbance from the actual.
นักศึกษาต้องเรียนรู้การใช้เครื่องมืออย่างเข้าใจไม่ใช่แค่รู้จัก สามารถปรับตามสภาวะการต่างๆได้อย่างกลมกลืน เราจึงสร้างนวัตกรรมทางการศึกษาที่หลากหลายให้เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ด้วย e-learning
Require you to search, define the problem.
Learning Facilitator หรือเจ้าหน้าที่สนับสนุนการเรียนรู้ให้แก่นักศึกษา และเราเป็นสถาบันการศึกษาด้านไอทีที่เรียนปฏิบัติการกับเครื่องมือที่ใช้งานในวงการไอทีไทย ภายใต้ความร่วมมือกับบริษัทชั้นนำทางด้านไอที
คณะเนี่ยนะครับ มีเครื่องมือระดับชั้นนำของโลกนะครับจากบริษัท IBM จากบริษัท Oracle จากบริษัท 3Com นะครับนะฮะ โอกาสที่จะได้เรียนรู้นะครับในเครื่องมือ IT มันคงมีไม่มากนักเมื่อเขาทำงานนะแต่โอกาสนั้นของเขาเนี่ยจะมีอย่างมากมายมหาศาลนะครับเมื่อเขาได้มาเป็นนักศึกษาที่ SIT
ในตลาดนี้จะมี knowledge มีคนรู้เยอะแต่ว่าขาด skill คือขาดทักษะในการปฏิบัติจริง นะครับเราก็เลยปรึกษาเรื่องนี้กับทาง SIT เรามองว่าSIT ก็มีความเห็นตรงกันที่ว่าเขาก็อยากให้นักศึกษาของเขาเนี่ยนะครับนอกเหนือจากที่จะรู้ในแง่ของความรู้แล้วเนี่ยมีทักษะในการปฏิบัติ และพร้อมเมื่อจบออกไปเนี่ยสามารถทำงานได้เลย
เหล่านี้คือความพยายามของ SIT ที่จะสร้างความเป็นมืออาชีพให้กับบัณฑิตของเรา เรามั่นใจว่าบัณฑิตของเราพร้อมที่จะก้าวออกไปเป็นมืออาชีพที่สร้างความเข้มแข็งด้านไอทีให้กับสังคมไทย
ทั้งหนึ่งเนี่ยเป็นของกระทรวงในภาพรวมก็คือในภาพรวมของกระทรวงและสำนักงานปลัด
ก็คงเหมือนกับหลายๆครั้ง
นอกจากภารกิจในการถ่ายทอดความรู้และผลิตบัณฑิตทางด้านไอที คณาจารย์ SIT ยังมีภารกิจสำคัญในการผลักดันการใช้ประโยชน์ไอทีให้เกิดขึ้นในประเทศไทย การส่งเสริมนี้ไม่ใช่เพียงแค่ให้มีการใช้ไอที แต่ต้องเป็นการใช้ไอทีให้เกิดประโยชน์สูงสุดและคุ้มค่ากับการลงทุน หนึ่งทศวรรษที่ผ่านมา SIT ได้เข้าไปมีบทบาทสำคัญในการวางแผนเทคโนโลยีสารสนเทศให้กับหน่วยงานราชการหลายต่อหลายหน่วยงาน อย่างเช่น สำนักงานประกันสังคม กระทรวงแรงงาน สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ กระทรวงยุติธรรม ซึ่งล้วนแต่เป็นหน่วยงานที่มีบทบาทสำคัญในสังคมไทย
เหตุผลที่เราเลือก SIT เข้ามาเป็นที่ปรึกษาของเราเนี่ยนะครับ เนื่องจากว่าสำนักงานประกันสังคมเนี่ยพิจารณาถึงชื่อเสียงของบุคลากรเป็นหลัก เรามั่นใจในความสามารถของ SIT โดยประเมินจากผลงานที่ทาง SIT ช่วยกระทรวงแรงงานและกรมพัฒนาฝีมือแรงงานทำเรื่อง IT จนกระทั่งประสบความสำเร็จ
การที่เรา ต้องใช้บริการของที่ปรึกษาเนี่ยมันเริ่มมาจากเพราะหนึ่งคือเราไม่รู้ สองก็คือเราเนี่ยต้องการให้มันมีความโปร่งใส แล้วมันก็ตรวจสอบได้แล้วได้มาตรฐาน
ในการที่เราอาจารย์ที่เป็นบุคลากรภายในของเรานะครับแล้วก็ทีมงานเนี่ยจะได้มีโอกาสที่จะได้ไปทำงานจริงนะครับแทนที่เราจะอยู่เฉพาะกับตำรา ถ้าเกิดงาน มันไม่เคยได้ปฏิบัติจริงในหลายอย่างที่เราจะไปสอนกันนักศึกษาเนี่ยมันก็คงจะแปลก
นอกเหนือจากการให้บริการวิชาการในระดับชาติแล้ว ในระดับรากหญ้า SIT ก็ให้ความสำคัญในการสร้างความเข้มแข็งด้านไอทีให้กับคนไทย เช่น การอบรมคอมพิวเตอร์เบื้องต้นให้กับเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลตามต่างจังหวัด การสนับสนุนระบบไอทีในงานประชุมลูกเสือโลกเป็นต้น รวมไปถึงการให้บริการข้อมูลข่าวสาร และสาระความรู้ด้านไอทีไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ www.itstation.tv ด้วยระบบวิดีโอสตรีมมิ่ง การผลิตรายการวิทยุที่เผยแพร่ความรู้ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ
การเขียน Visual Basic โดยการติดต่อกับฐานข้อมูล Oracle
วิถีไอทีซึ่งออกอากาศทางสถานีวิทยุศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ
ก็อาจจะเป็น ฐานข้อมูลอื่นๆ อย่างเช่น Access
กิจกรรมเหล่านี้ล้วนเป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นถึงความพยายามและความมุ่งมั่นของ SIT ที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่สถาบันการศึกษาทางด้านไอทีเท่านั้น แต่ยังเป็นสถาบันที่ขับเคลื่อนการพัฒนาและการเติบโตของไอทีในประเทศไทย รวมถึงสร้างความเข้มแข็งด้านไอทีและลดช่องว่างดิจิทัลให้กับสังคมไทยอีกด้วย ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ไอทีเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วภายใต้เทคโนโลยีที่มีความหลากหลายและพัฒนาขึ้นทุกวัน นักไอทีที่เก่งจึงไม่ใช่เพียงผู้ที่จะใช้เทคโนโลยีให้เป็น หากแต่คือผู้ที่สามารถเรียนรู้วิธีการใช้เทคโนโลยีเพื่อประยุกต์เข้ากับสภาพแวดล้อมที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา SIT จึงไม่ได้เน้นไปที่การสอนความรู้ แต่เน้นไปที่การสอนวิธีการเรียนรู้ เราสร้างสรรค์นวัตกรรมการศึกษาที่หลากหลาย เพื่อบัณฑิตของเราสามารถทำงานให้เป็นที่ยอมรับในองค์กรได้เป็นอย่างดี
เราก็เอาเครื่องมือเหล่านี้นะครับเอามาใช้ให้นักศึกษาเนี่ยสามารถที่จะหยิบเครื่องมือเหล่านี้เนี่ยนะครับเอามาศึกษาหาความรู้ได้ตามอัธยาศัย เรียก concept ของโครงการแบบนี้นะครับว่า IT Playground นะฮะก็คือเป็น Playground เหมือนสนามเด็กเล่นที่ท่านนักศึกษาคนไหนใส่ใจที่จะเรียนรู้นะครับเขาสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็ขอ ศึกษาหาความรู้หรือใช้เครื่องมือนะฝึกติดตั้งฝึกเป็น ผู้ดูแลระบบ ฝึกเป็นผู้ใช้ระบบ ฝึกเป็นผู้พัฒนาระบบได้ตามอัธยาศัย
เราสนับสนุนให้นักศึกษามีการเรียนรู้ด้วยตัวเอง สามารถนำสื่อบันทึกการสอนไปทบทวนได้ทันทีหลังจบชั่วโมงเรียน หรือค้นคว้าด้วยตนเองในห้องสมุดที่พร้อมไปด้วยสื่อทันสมัย เราขยายขอบเขตการเรียนรู้ออกไปนอกห้องเรียน ทำให้อุปสรรคในเรื่องระยะทางและสถานที่ไม่ใช่ข้อจำกัดอีกต่อไป ด้วยระบบ e-learning ซึ่ง SIT นำมาใช้เป็นแห่งแรกๆในประเทศไทย และระบบเครือข่ายไร้สาย ทำให้นักศึกษาสามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลาตามความสนใจ เร็วๆนี้ SIT มีนวัตกรรมทางการศึกษาใหม่ ที่นักศึกษาสามารถเลือกเรียนเป็นรายวิชาตามความสนใจ แทนการลงเรียนตามหลักสูตร
สำหรับประชาชนหรือคนทั่วไปที่ไม่ได้มีเวลาที่จะมาเรียนเต็มเวลาในหลักสูตรปริญญาโทเนี่ยนะฮะเขาสามารถที่จะเลือกเรียนเป็นรายวิชา และเมื่อเขาสามารถเก็บรายวิชาเหล่านั้นนะครับนะฮะได้ครบนะครับตามหลักสูตรเนี่ยนะฮะแล้วก็อาจจะมีเงื่อนไขคณะตามไปอีกว่าต้องทำอะไรบ้าง เขาก็สามารถที่จะขอ เราเรียกว่าขอยื่นต่อคณะนะครับต่อคณะเนี่ยนะครับในการที่จะจบนะฮะจบตามหลักสูตรนะครับ
เหล่านี้คือนวัตกรรมที่ SIT ได้สร้างสรรค์ขึ้นมา เพื่อมุ่งหวังให้นักศึกษาได้มีการเรียนรู้อย่างลึกซึ้ง นำวิธีคิดมาบูรณาการเข้ากับสิ่งรอบตัวได้อย่างกลมกลืนและสร้างสรรค์ เพื่อให้เท่าทันกับการเปลี่ยนแปลงของโลกไอทีที่ไม่เคยหยุดนิ่ง
ทางคณะนี้เขาก็สอนให้เรามีการใช้ความคิดสร้างสรรค์ มีการคิดเป็นหลักการ logic ที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
กิจกรรมที่นี่ก็จะเป็นส่งเสริมให้นักเรียนเราเนี่ย ได้แบบว่าทำกิจกรรมในร่วมกับเรียนด้วยทำให้เราแบ่งเวลาเป็น
ที่ SIT เนี่ยเปิดโอกาสให้คนที่ไม่ต้องจบไอทีโดยตรงเนี่ยมาสามารถต่อยอดความรู้ได้
อย่างหนึ่งที่จะเน้น รุ่นน้องๆ คือที่อยากไปทำงานต่างประเทศคือภาษา ภาษามีความสำคัญมาก ภาษาจะเป็นตัวสร้างความมั่นใจ ให้กับตัวเอง ให้กับตัวเอง ถ้าถามว่าความรู้ทางด้านคอมพิวเตอร์แล้วผมว่าคนไทยไม่แพ้ต่างชาติ
SIT ต้องการให้นักศึกษาเรียนอย่างมีความสุข และสนุกกับการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา เราสนับสนุนให้นักศึกษาทำกิจกรรมร่วมกัน เพราะตระหนักดีว่าการเป็นนักเทคโนโลยีสารสนเทศที่ดี นอกจากเก่งทางด้านวิชาการแล้ว ยังต้องเป็นคนดีในสายตาเพื่อนร่วมงานด้วย เราเปิดโอกาสให้นักศึกษาของเราได้ใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย โดยเน้นการเรียนรู้ด้วยตนเอง เพื่อให้มั่นใจว่านักศึกษาของเราจะรู้จักใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีได้อย่างคุ้มค่านอกจากนั้นยังมีกิจกรรมมากมายเพื่อหล่อหลอมให้นักศึกษาเรียนรู้การทำงานร่วมกัน หลายกิจกรรมเกิดขึ้นจากความคิดสร้างสรรค์และความริเริ่มของนักศึกษา ซึ่งล้วนแต่เป็นการฝึกฝนให้รู้จักการทำงานเป็นทีม มีความคิดสร้างสรรค์ และมีความสามัคคีธรรม
เรามีความคิด
นี่คือความสามารถของนักศึกษาที่ได้รับการยอมรับและเป็นที่รู้จักในวงกว้าง
ริเริ่มของน้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี
เมื่อมีคนเดินผ่านก็จะเกิดสัญญาณเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์จะส่งไปบอกคอมพิวเตอร์ค่ะ
ครับ
แล้วคอมพิวเตอร์ก็จะทำการส่งภาพเข้าอินเทอร์เน็ต พร้อมกับทำการบันทึกภาพ แล้วก็ทำการโทรเข้าโทรศัพท์มือถือ
ในแต่ละปีมีโครงงานของนักศึกษาจำนวนไม่น้อยเป็นที่สนใจของหน่วยงานรัฐและภาคเอกชน กลายเป็นใบเบิกทางชั้นเยี่ยมในการก้าวเข้าสู่การทำงานในแวดวงไอที
ถ้าเราต้องการคือเด็กสามารถใช้ภาษาอังกฤษได้ดีนะครับเพราะฉะนั้น SIT เนี่ยเป็น โปรแกรมที่เป็น2ภาษา นะซึ่งเด็กที่จบมาอย่างนี้เนี่ยภาษาอังกฤษก็ดีกว่า
เด็กส่วนใหญ่ที่มาจาก SIT เนี่ยก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะสนใจ แล้วก็มีความสุขที่จะได้ทำงานในสายงานที่เป็นเทคนิคหรือเทคโนโลยีอยู่แล้ว ก็จะเป็นส่วนทำให้เขาสามารถสร้างผลงานที่ดีใน field นี้ได้
SIT เปิดโอกาสให้นักศึกษาได้ประสบการณ์ในการทำงานที่เป็นสากล ไม่ว่าจะเป็นโอกาสในการศึกษาร่วมกับนักศึกษาต่างชาติ หรือการเข้าร่วมประชุมวิชาการนานาชาติ ซึ่งเรามั่นใจว่าบัณฑิต SIT ได้รับการเติมเต็มคุณค่าแห่งปัญญาชนอย่างสมบูรณ์แบบ ทั้งทางด้านวิชาการ จริยธรรม และความเป็นสากล